ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับสู่ช่อง Mark3 Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับก็เป็นเช่นเคยครับมาเจอกันอยู่แล้วกับวันที่ตลาดหุ้นคึกคืนแบบนี้ครับก่อนจะไปเริ่มอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้การทำช่องด้วยนะครับสำหรับคนที่กดแล้วเราไปอัปเดตพร้อมกันเลยดีกว่าครับวันนี้นะครับก็มีข่าวหลากหลายรูปแบบมากๆนะครับทำให้ ตลาดหุ้นเนี่ยเรียกว่าสวิงกันตั้งแต่เช้านะครับหุ้นที่เป็นกลุ่ม MAI เอ่ยกลุ่มเล็กเอ่ยมีการขยับตัวมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวที่เป็นตัวใหญ่ขยับขึ้นค่อนข้างเยอะครับดังนั้นเนี่ยเรามาติดตามกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง เริ่มต้นครับเขาบอกว่าเนี่ยช่วงนี้เป็นการดอกเบี้ยขาลงนะครับทำให้หุ้นเนี่ยมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเนาะเพราะว่าหนึ่งเลยการลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยมันส่งผลกระทบโดยตรงอยู่แล้วครับแต่ถ้าเรามองในเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยจะยังไม่ได้ขนาดนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมองแบบ หลายๆมิติสอดคล้องกันออกไปเนาะแต่สิ่งที่เขาคาดการณ์มาครับเขาบอกว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่หุ้นกู้หลายๆตัวเนี่ยมีการครบกำหนดการชำระนะครับเลยทำให้มองทิศทางของตลาดหุ้นดีขึ้นนั่นเอง ไปต่อครับตัวต่อมา PR9 ครับ จออัพรายได้เพราะว่าผู้ป่วยเยอะหนุน Q3 เด้งPR9 ไปดูซิมันเด้งได้แค่ไหน PR9 ปึ๊บ โอ้สำหรับตัว PR9 ถือว่าสวยมากทีเดียวครับเรียกว่าขึ้นมาตั้งแต่ราคา17 บาทที่เราตีเส้นกันไว้เนี่ยนะครับชนมา 2-3 รอบแล้วเด้งกลับขึ้นไปเลยถือว่าดีมากๆแต่คราวนี้ถ้าคนที่สนใจลงทุนตอนนี้ครับถือว่าอาจจะไม่ใช่จังหวะที่ดีของคุณนะเพราะอะไรเพราะว่ามาเห็นในส่วนของ ตัว RSI ครับมีการขยับตัวขึ้นค่อนข้างสูงครับดังนั้นเนี่ยพอมันขึ้นสูงสุดท้ายเนี่ยมันจะมีแรงกดเป็นเรื่องปกติเนาะถ้าคนที่จะซื้อเนี่ยเขาจะไม่มาเล่นเลยกับลักษณะแบบนี้แต่ถามว่าเขาตามไหมเขาตามแน่นอนครับเพราะว่ามันเข้ามาในทรงกรอบที่สวยแล้วนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยใครที่จะตามต่อก็ระมัดระวังสักหน่อยหนึ่งนะครับส่วนใครอยาก take profit ก็ลุยได้เลย ต่อมาครับก็จะโบกครับส่วนใหญ่ชี้ว่าตลาดหุ้นเนี่ยถึงจุดขาขึ้นแล้วครับกลับมาเนี่ยปีนี้มีสิทธิ์ลุ้นที่ 1,576 โอ้อันนี้ก็มาจาก คุณสรวิทย์นะครับก็มาจากไอตัว K-Bank เนาะที่เราเห็นนักวิเคราะห์นะครับเป็นนักวิเคราะห์ที่มาในตอนเช้าให้เราได้เห็นตั้งแต่ 8:30 นนะครับถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับเพราะว่าปัจจัยหนุนดูที่เขาบอกนะก็จะมีมาตรการของรัฐอัตราดอกเบี้ยที่ปรับตัวลงฟันโฟที่ไหลเข้าวายุพักเนี่ยแต่ตัววายุพักนี่ฮิตจริงนะ ฮิตจริงนะครับก็หลายคนจองไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะบางคนจองได้ก็ รอดูแล้วกันว่าทิศทางจะเป็นยังไงครับ โอเค ไปต่อครับมีตัวไหนอีก World Charge Bank นะครับชัดซัดวันนี้เลย BBIK นะครับวางระบบพันล้าน ก็มีเลย อันนี้ก็จะเป็นตัว Virtual Bank เนาะที่เขาตอนนี้เริ่มมีการปรับมาใช้กับเมืองไทยมากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัว BBIK ครับก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ได้รับงานตรงนี้ในการวางโครงข่ายBBIK ทรงก่อนหน้านี้ถือว่าดีมาดูตอนนี้ทรงเป็นยังไง โอ้ BBIK ก็กลับมาเหมือนกันครับ แถมความน่าสนใจของมันมีอยู่ในกรอบด้วยนะ กรอบนี้ครับความน่าสนใจ 37.75 ครับเป็นกรอบที่น่าสนใจสำหรับตัว BBIK ชื่อเต็มเขาชื่อบูบิกนะแต่ว่าชื่อย่อเขาเนี่ย BBIK ที่เขาเรียกกันเนาะ แถมตัว RSI ครับยังยืนอยู่ในกรอบเส้น 50 เท่านั้นเองครับดังนั้นเนี่ยมันยังมีพื้นที่ให้มันกลับตัวขึ้นไปได้อีก สามารถทะยานขึ้นกลับไปได้อีก นะครับใครที่สนใจตัวนี้ก็อยู่ในกรอบที่ดีมากๆเลยครับดังนั้นเนี่ยข่าวก็น่าจะตอบสนองกับตัวราคาหุ้นนะSSP ครับเล็งทุ่มหมื่นล้านชู กำลังผลิต600 เมกะวัตต์นะครับก็ต้องบอกว่า กลุ่ม โรงไฟฟ้านะครับตัว SSP เนี่ยมีความน่าสนใจก่อนหน้านี้แต่ถ้าเป็นมาเนี่ยมาร์กก็อาจจะไปขยับเล่นตัวใหญ่ขึ้นไปอีกก็จะเป็นพวกกราฟ พวก ตัวที่ใหญ่ขึ้นไปอีกกว่านั้นนะครับเพื่อที่อะไรเพื่อที่ช่วงนี้ครับทิศทางของ ตัวพลังงานไฟฟ้าเนี่ยต้องบอกว่ารายใหญ่ค่อนข้างได้เปรียบ ทั้งตัวภาษี ทั้งรูปแบบโครงสร้างการผลิต นะครับแต่ตัวนี้ก็ไปดูทรงกราฟสักหน่อยหนึ่ง เพื่อกราฟมันจะน่าสนใจแล้วเพราะว่าตัว SSP อ่ะ volume มันน้อยไงเห็นไหม คือ volume มันน้อยอ่ะแล้วมันก็เลยทำให้ราคาหุ้นมันไม่ตอบสนองไปกับ volume เลย นะครับแบบไม่มีตัวไหนดึงดูดไม่มีตัวไหนน่าสนใจเลยทำให้ตัว SSP เนี่ยอาจจะต้องรอยืนระยะแล้วก็รอเศรษฐกิจทุกอย่างกลับมาว่าน่าจะมาในช่วงนั้นแหละ แต่ตอนนี้ยังไม่น่าสนใจนะครับ ซินเน็กครับปักธงทำ new high นะครับลุกเทรด AI Margin สูง มีการดันแล้วนะคิดว่าตัวเองจะโตขึ้นอีก2 digit นะครับถือว่า2 digit นี่ก็ไม่น้อยนะถือว่ามองตัวเองไกลพอสมควร ไปดูซินเน็กดิ มองในไกล2 digit จริงปะ โอ้ตัวซินเน็กครับขยับตัวขึ้นมาได้โอ้ ถือว่ามาไกลแล้วนะมาไกลแล้วนะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับถือว่าขยับตัวมาได้ไกลแล้วเนี่ยถ้าคนที่ตีกำไรเนี่ยเขาก็จะน่าจะได้รอบแรกเนี่ยประมาณ 20% นะครับแล้วก็อาจจะมีรอบ2ตรงกรอบนี้ ขึ้นมาอีกสักประมาณเกือบ 20% เนี่ยเขาก็จะเล่นกันประมาณกรอบนี้ดังนั้นเนี่ยตอนเนี้ยมันยังไปไม่หยุดเลยอะสำหรับตัวซินเน็กนะครับ ใครที่สนใจซินเน็กมาร์กเองก็เป็นคนหนึ่งแหละแนวรับที่มาสนใจก็จะอยู่ในโซน 14.9 ครับกรอบนี้ กรอบเนี้ยจะเป็นจุดโซนแนวรับที่สนใจนะครับสำหรับตัว Synnex คิดว่าพรุ่งนี้จะมีแรงย่อต่อครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมีแรงย่อต่อดังนั้นเนี่ยเริ่มวางแผนได้แล้วสำหรับตัว Synnex นะครับ โอเค ไปต่อครับ KWM นะครับ เจาะยุโรปนะครับ อเมริกา เขาบอกว่ายอดขายเนี่ยทะลุเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูซิว่า ยอดขายที่อวดว่ากระฉูดนะครับ แล้วก็โกยกำไรใน quarter 2ที่ผ่านมาดีมากๆ ถ้าเทียบกับปีที่แล้ว จะสามารถดันขึ้นมาได้แค่ไหนสำหรับ KWM ฟึบ ตัวนี้ โอ้ ต้องบอกว่ากราฟดูทรงสวยครับ แต่มาไม่สนใจตัวสุดท้ายว่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันช่วงนี้ ติดตามหุ้นนะ ถ้าเห็นหุ้นแบบเป็น invert shooting star นี่คือทิ้งหมดนะครับ ไม่ถึง hammer แต่เกือบสุดแบบนี้ก็ทิ้งหมดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าคือ ลักษณะแบบนี้แสดงว่ามันมีแรงขายออกมาช่วงท้ายไงเนี่ยมันมีแรงขายดีดออกมาช่วงท้ายอ่ะก็เลยทำให้มองว่าส่วนใหญ่มันจะลงต่อไม่ค่อยกลับมา ดังนั้นเนี่ยตัว KWM เนี่ยก็ถ้าเราสนใจนะ แนะนำให้มารับในโซนกรอบล่างดีกว่า เพราะว่า safe กว่า แต่ถ้ามันขยับพุ่งขึ้นไปแล้วมายืนเหนือตรงนี้ 1.5 ได้เนี่ย อันนี้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ปล่อยผ่านไปก่อนสำหรับมาร์กนะ แต่ใครที่สนใจก็ลองดูได้ครับ RSI ก็เชิดทะลุ 70 กว่าแล้วก็ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ มีตัวไหนอีกนะครับซิก้านะครับ ซ่อมบ้านหลังน้ำท่วมยอดฟื้นฟู โอ้โห ก็ต้องบอกว่า จะได้รับอานิสงส์จริงหรือเปล่าสำหรับตัวซิก้านะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็โดนไปหนักเหมือนกันตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นสตาร์กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรอีกอ่ะ ก็จะมี ไอตัวนางงามอ่ะลืมไปแล้วแหละ ที่โดนเนาะตัวซิก้าก็เป็นตัวหนึ่งแต่ซิก้าเนี่ยโดนเรื่องอะไรครับ โดนเรื่อง trade เพราะว่าก่อนหน้านี้เขามีการขยับไปซื้อตัวบิตคอยน์ไงเป็นสินทรัพย์ แต่สุดท้ายโดน นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะหันกลับมาแล้วแหละ <laughs> สำหรับตัวซิก้าอ่ะ ไปดูซิทรงเป็นยังไงสวยไหม สำหรับซิก้าครับเรียกว่าจบรอบนะครับ จบรอบขาลงแล้วตอนนี้กลับตัวนะครับ รอ turn breakout นะครับ ค่อนข้างสวยนะสำหรับตัวซิก้านะครับ แนวรับถ้าสนใจนะมาร์คแนะนำให้กรอบนี้ แต่ volume ที่มาร์คเห็นเนี่ย มาร์คยังไม่เห็น volume นัยสำคัญที่แบบ วิ่งมาต่อเนื่อง ถ้าเป็น volume แบบนี้เนี่ยเพื่อนๆดูนะ 16 14 36 มีเยอะ 4 วันที่เหลือเนี่ย เห็นปะ ที่เหลือเนี่ยต่ำหมดเลย 2 1 2มีระดับ K ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องเฝ้าแล้วก็ติดตามดูเนาะใครที่เป็นแฟนคลับของเขาก็ต้องใจจดใจจ่อสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ขายในช่วงไหนเนาะดูสิราคาทิ้งลงมาตั้งแต่แบบเริ่มทำบิตคอยนี่รูดเลยสำหรับตัวซิก้าก็ก่อนหน้านี้เคยได้กำไรตอนนี้ก็ เข็ดไม่ค่อยกล้านะครับ ใครสนใจก็ลุยกันต่อได้เลยนะKJL ลุกนะครับขยายฐานรอบด้าน demand พุ่งKJL เกี่ยวกับตู้ไฟต่างๆนะครับโอ้ KJL ก็สวยเว้ยเอาจริงๆ KJL เนี่ยสวยนะครับ volume มาไหม volume ก็ไม่มาเหมือนกันว่ะ พอ volume ไม่มีทั้งที่ตลาดหุ้นดีอันนี้ก็น่ากังวลใจ นะครับ สำหรับตัวนี้ครับถ้าจะวางแผนแนะนำให้มาโซนล่างดีกว่าโซน7 จุดประมาณเนี้ย 7.1 7.2 เนี่ยกรอบเนี้ยน่าจะปลอดภัยกว่านะครับถ้าจะลองเล่นเนาะแต่ตอนเนี้ยทรงกราฟดีครับแต่ขาดอย่างเดียวคือไม่มี volume นั่นสินะโอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับข่าวที่เราอัปเดตเนาะวันนี้ครับตลาดหุ้นก็อย่างที่มาร์คบอกเนาะมันมีความสวิงนะครับสวิงขึ้นสวิงลงวิ่งไปวิ่งมาเนาะแต่สิ่งหลักๆเลยเราจะโฟกัสที่มูลค่าแล้วกันตอนนี้ขนาดมันสวิงแล้วก็ drop ลงมาขนาดนี้แต่มูลค่ามันอยู่ยังแต่ 50,000 ได้ถือว่าดีนะถ้าเห็นแบบนี้นะครับสถาบันวันนี้ครับติดลบมาแต่ว่ามูลค่าของสถาบันน้อยมากเพราะว่าน่าจะกักอะไรบางอย่างอยู่โบรกเกอร์วันนี้บวกเข้ามาครับต่างประเทศก็ยังบวกอยู่แต่หลักร้อยเนาะส่วนในประเทศยังขายต่อเนื่องแต่สังเกตดีๆไว้ volume มันหายไปเด้อ volume มันหายไปนะแสดงว่าเริ่มหรือเปล่าเริ่มที่จะหมด max หรือเปล่า สำหรับในประเทศเนาะดังนั้นเนี่ยเรา ในฐานะของคนในประเทศเหมือนกันเราก็ตามไปสิครับรออะไรล่ะช่วงนี้เนาะก็ทำตามแผนเหมือนเดิม คราวนี้ครับขออัปเดตนิดนึงก่อนที่จะไปดูในส่วนของตัวพวก หุ้นเนาะ ก็ต้องบอกว่าตัว หุ้นปันผลแล้วกันหุ้นปันผลเนี่ยตัว UVAN เนี่ยทำกำไรได้ดีมากๆตอนนี้นะครับเราซื้อกันมาตอนโซนนี้ใช่ไหมที่เราวางแผนกันมานะครับจนตอนนี้มันกลับขึ้นไป9บาทกว่าๆแล้ว หลายคนก็อยากจะให้มาอัปเดตแล้วกันว่ามันเป็นยังไงเนาะก็ตอนนี้ครับกำไรของมาร์กก็อยู่ที่ประมาณ 9% นะครับส่วนคนที่ซื้อมาระหว่างปีนะครับก็รอดูแล้วกันเนาะแต่ว่าใครที่ติดตามมาร์กมา 12 EP อ่ะมาร์กจะใส่ที่ตัวนี้ดังนั้นเนี่ยตัวต่อไปจะเป็นตัวนี้ครับ เห็นแล้วแหละเนาะเพื่อนๆเห็นแล้วใน EP ที่ 13 ที่ลงไปใน TikTok นะครับก็คือตัว Mac Group นั่นเอง สำหรับตัว Mac Group ครับที่มาร์คซื้อไปเนี่ยมันจะอยู่ในโซนราคา 11.7 นะครับตรงกรอบนี้11.7 11.8 ตอนนี้มันกลับขึ้นมาแล้วแต่ว่ามาร์คมองว่ามันน่าจะย่อมากกว่า มันน่าจะย่อมากกว่าเพราะว่ามันเตรียมครับ มันเตรียมที่จะเข้าต้อนรับการปันผลของมันนั่นแหละแต่มาร์คถือยันเลยนะยันต่อเลยเพราะว่ามาร์คจะมองอีก6เดือนข้างหน้าครับสำหรับตัว Mac อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตตัวหุ้นปันผลเนาะเห็นหลายคนทักมาถามว่าเป็นยังไงบ้างมาอัปเดตให้ฟังหน่อยนะครับ ส่วนวันนี้ครับตลาดเซ็ตเป็นยังไงนะครับตลาดเซ็ตเรียกว่าย่อโดยสมบูรณ์ครับเดี๋ยวจะมีแรงย่อลงมาอีกสำหรับมุมของมาร์คนะมาร์คว่ามันจะมีแรงย่อกดไปอีกเพราะว่า คือการที่มันขึ้นได้แบบต่อเนื่องแล้วก็ขึ้นได้เยอะขนาดนี้มันอาจจะทำให้ หลายคนมองแบบผิดคาดก็อยากจะ มองว่าแบบไม่มีจังหวะเข้าซื้อพูดจริงๆไม่มีจังหวะเข้าซื้ออาจจะต้องหาจังหวะแต่ทิศทางยังเป็นขาขึ้นครับแต่รอแรงย่ออีกทีหนึ่งแล้วกันแนวรับที่มาสนใจมาบอกเพื่อนๆไปแล้วเนาะว่าจะอยู่ในโซนประมาณ 1,420 นะครับอยู่ในกรอบนี้ นะครับแล้วก็ถ้าทะลุ 1,460 ขึ้นไปนะครับก็อาจจะเริ่มทยอยแบ่งขายบ้างอะไรบ้างแต่ตัวปันผลถือไว้ต่อ นะครับดังนั้นตัวเซ็ตก็ประมาณนี้คราวนี้ตัวหุ้นกันบ้างตัวแรกจะเป็นตัวอิชิครับหรือว่าอิชิตันตัวนี้มาขออนุญาตขยับเลยนะเพราะว่าทรงแบบนี้น่าจะไปต่อได้แล้วครับ ดังนั้นเนี่ยแนวต้านมาขยับไปที่ 17.8 เลยครับส่วนแนวรับเนี่ยสนใจที่ 16.4 stop loss ใช้ 15.4 ครับ RSI ใกล้ชนแล้วดังนั้นเนี่ยเรามารอรับในโซนล่างนะครับ ตัวต่อมาวาอัพครับวาอัพเนี่ยหยุดไม่อยู่จริงๆครับขึ้นแบบต่อเนื่องไปเลย แถมใครที่ได้เหรียญตอนที่วางแผนกันโคตรโชคดีอ่ะแต่ว่าไม่ได้เลยอ่ะ โฟกัสหลายตัวไปมั้งอ่ะ โอเคแนวรับที่สนใจนะครับเราจะใช้กรอบนี้นะครับนี่ 5.2 ครับส่วนแนวต้านเอาไว้กรอบ1ได้เลย 4.8 เนาะ stop loss ใช้ 4.3 ก็ได้หรือว่าจะใช้ 4.4 ก็ได้นะครับเพราะว่าหลังจากการหลุดตรงนี้จะเป็นแรงย่อพักฐานลงไปในกรอบล่างนั่นเองครับ RSI น่าจะชนและเนี่ย RSI ชนแล้วก็มีแรงขายกดออกมาแน่นอนครับ iTel เป็นยังไง iTel ยังอยู่ในกรอบที่สวยครับนี่แนวรับอยู่ที่ 2 บาทครับ Stop Loss ใช้ 1.8 แนวต้าน 2.32 นะสำหรับตัว iTel ครับทรงยังวิ่งอยู่ในกรอบที่ดีแต่ยังหาจุดกลับตัวยังไม่เจอครับ เอ้ยลืมดู RSI ให้เพื่อนๆเลย อ๋ออุ้ย RSI ดีด้วยอยู่ยืนอยู่เหนือกรอบ0นะครับแสดงว่ายังทำส่งได้ดีครับ ต่อมา XO เป็นตัวที่มาร์คสนใจครับเพราะว่า XO กับ RCL มันทำทรงคล้ายกันตัว XO แนวรับที่สนใจอยู่ที่ 23.8 นะ Stop Loss อยู่ที่ 22.3 แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ 26.7 ครับถ้า XO ทิ้งร่วงลงมาตรงนี้ปล่อยผ่านครับแต่เมื่อไหร่ที่มันกลับขึ้นมายืนเป็นแท่งเขียวและตัดขึ้น 2.3 23.8 ขึ้นไปได้เนี่ยโอ้โห ทรงมันจะเข้าขั้นแบบสวยเลยสำหรับตัว XO ครับแต่ตอนนี้ตีกรอบแคบลงเรื่อยๆนะครับเราก็วางแผนลุยต่อได้เลยสำหรับตัว XO ครับ RSI อยู่ในกรอบล่างครับก็มีจังหวะให้เข้าได้เล่นอย่างแน่นอนครับ ต่อมา Global ครับ Global เนี่ยจะได้อานิสงส์กับน้ำท่วมอันนี้ค่อนข้าง confirm นะครับว่าเกิดขึ้นแน่นอน แนวรับอยู่ที่ 15.3 ครับ Stop Loss 14.5 แล้วก็แนวต้าน 16.9 นะครับสำหรับตัว Global RSI ตอนนี้อยู่ต่ำกว่า 0 แต่มาเชื่อว่าเดี๋ยวสักพักเล็กไอ้เส้น0เนี่ยจะตัดลงมาและตัวนี้จะกลับขึ้นไปครับสำหรับตัว Global นั่นเองนะ ตัวเนอเป็นยังไงครับตัวเนอก็ช่วงนี้ราคายางถือว่ากลับมาได้ดีครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวเนอสวนกลับขึ้นไปเนาะตัวเนอเนี่ยแนวรับอยู่ที่ 5.1 ครับ Stop Loss ทำไมมาร์ควางลึกจังวะ มือไปโดนอะไรเนี่ยจริงๆไม่น่าจะเกินนี้นะเนี่ยไม่น่าจะเกินแท่งเนี้ย Stop Loss ใช้ 5 บาทครับ ส่วนแนวต้าน 5.7 สำหรับตัวเนอร์นี่ก็เป็นตัวหนึ่ง top pick เหมือนกัน นะครับ เฝ้าได้เฝ้า รอได้รอสำหรับตัวเนอร์ ตัวนี้ RSI ย่อครับRSI ย่อมัน overbought ไปแล้ว เราก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ มันก็จะมีแรงทิ้งถีบออกมาแบบนี้แหละ แต่อย่าถีบแบบนี้นะ ถีบแบบแท่งเดิมก่อนหน้านี้ก็ไม่ไหวนะครับ รับไม่ไหวเหมือนกันเนาะรอดูนะครับ พรุ่งนี้จะเป็นยังไงครับ SAV บอกไปแล้วนะครับ ช่วงนี้การบินกลับมาเนาะตัว SAV นี่มาแน่ๆ แนวรับ 21.7 Stop Loss ใช้ 20.2 แล้วก็แนวต้าน 23.2 มาก็เฝ้าอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่า volume เริ่ม drop พอ volume เริ่ม drop ก็อาจจะต้องแบบปล่อยผ่านไปก่อนเนาะ ตัวต่อมาครับก็จะเป็นตัว TLI หรือว่าไทยประกันชีวิตเนาะตัวนี้เนี่ยแนวรับอยู่ที่ 8.75 ครับ Stop Loss ใช้ที่ 8.4 แล้วก็แนวต้าน 9.6 ตัวไทยประกันชีวิตเนี่ยจะได้อานิสงส์หรือว่ารับรายได้ที่เห็นชัดเนี่ยจะอยู่ใน quarter 4ครับ เพราะว่ามันเป็นช่วง ของการรับดอกเบี้ย หลายคนเนี่ยจะซื้อประกันอะไรดอกเบี้ยเนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาธันวา ดังนั้นเนี่ยมันจะไปรับรู้รายได้ใน quarter 4ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะเล่นตัวนี้นะให้มองงี้เลย quarter 1 2เนี่ยเป็นแค่ รายได้ที่ทบเข้ามาแล้วกันจาก quarter 4แต่ส่วนมากให้ไปโฟกัส2 quarter นี้ ถ้า2 quarter นี้สามารถทำกำไรได้ดีมองได้เลยครับว่า Q1 Q2 ระเบิดแน่นอน <laughs> สำหรับตัวนี้นะครับหุ้นประกันมันก็จะวิ่งประมาณ feeling ประมาณนี้แหละ ต่อมาดูโฮมนะครับดูโฮมเนี่ยแนวรับชนแล้วครับ10.9 ครับ stop loss ใช้ 9.7 แล้วก็แนวต้าน 12.3 สำหรับดูโฮมนะครับ ก็ตามต่อได้เลย RSI ตอนนี้อยู่แนวระนาบและสวยมากๆครับ ถ้าเทียบกันระหว่าง Global กับดูโฮมมาเชียร์ดูโฮมมากกว่านะ แต่ Global เนี่ยก็ได้อานิสงส์เหมือนกัน นะครับ แต่เชียร์ดูโฮมมากกว่านะ โอเค เรียกว่าครบถ้วนนะครับในรอบนี้อาจจะไม่ได้มีเพิ่มอะไรมากมายนักเนาะแต่ว่าก็ยังเหลือตัวที่เราทำการบ้านกันต่อได้ เพราะว่าช่วงนี้ยังมีหุ้นหลายตัวที่น่าสนใจและยิ่งตลาดขาขึ้นนะ เล่นง่ายมากๆครับ <laughs> ในการซื้อขายจะทำให้นักลงทุนมือใหม่อยากกระโดดเข้ามา เพราะว่า ก่อนหน้านี้มันเจ็บไง พอมาเจอแบบนี้มันเล่นค่อนข้างสบายแล้วนั่นเองครับ โอเค ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับคลิปวิดีโอรายวันของช่อง Mark 3 เนาะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบไม่ยากเลยครับ กดไลค์เข้ามา กด Subscribe นะครับ ใจดีก็กดแชร์ออกไปนะครับ ให้กับเพื่อนๆเนาะก็จะได้มีคนติดตามเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ โอเค ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ ที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีในการเทรดและพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ